สวัสดีครับ ผมโมชิ it4x.com นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนติดตั้ง Smf นะครับ Smf นี่ก็คือเว็บบอร์ดฟรีแบบเว็บบอร์ดผมนี่เองนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการติดตั้งมันนะครับ ซึ่งการติดตั้งนี้ไม่ยากเลยนะครับ ทีนี้ผมจะใช้ host ของ Direct Admin นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็เราไปที่ Google ก่อนเลยนะครับ เพื่อให้เราไปดาวน์โหลด Smf ก่อนนะครับ ก็เราก็พิมพ์เลย Smf กดที่ดาวน์โหลดเลยครับ นี่ฮะ Simple Machine ครับผม จากนั้นดาวน์โหลดเป็นตัว zip มาเลยนะครับ เริ่มดาวน์โหลดเลยครับ ตอนนี้ผมก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ แล้วกดเปิดเลยครับผม ก็จะได้ไฟล์แบบนี้มานะครับ ให้เราไปที่หน้าจอของเรานะครับ Desktop ก็ได้นะครับ คลิกขวา New Folder นะครับ ผมตั้งชื่อเป็นบอร์ดแล้วกันนะครับ BRD จากนั้นนะครับ ก็ทำการคุมไฟล์พวกนี้นะครับ จับลากลงมาใส่ฟอร์ดเลยนะครับ รอสักครู่ครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็แตกไฟล์ลงมาใส่โฟลเดอร์บอร์ดเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราไปที่ My Computer นะครับ แล้วก็ทำการเข้า FTP ชื่อโดเมนของเรานะครับ ในที่นี้ของผมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วกด Enter ครับ จากนั้นกรอก username แล้วก็ password นะครับ ตัวนี้ hosting ของคุณก็จะให้ของคุณไปอยู่แล้ว จากนั้น log on เข้าไปเลยครับ โอเคนะฮะ จากนั้นเข้าที่ public.html นะครับ ครับผม ตอนนี้นะครับก็ให้ทำการกด Ctrl C หรือว่าคลิกขวาคัดลอกนะครับ ที่บอร์ดนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาวางไว้ที่ FTP ตรงนี้เลยนะครับ คลิกขวา paste เลยนะครับ รอสักครู่ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้อัพโฟลเดอร์บอร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองดับเบิลคลิกเข้าดูก็มีข้อมูลตามที่ผมอัพขึ้นมาเลยนะครับโฟลเดอร์บอร์ดนะครับ อยู่นี่นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ทุกคนเปิดที่เบราว์เซอร์ของทุกคนนะครับ คราวนี้ก็เข้าเป็นที่หน้า Direct Admin นะครับ ซึ่งหน้านี้นะครับ ก็ทาง host ก็จะแจ้งรายละเอียดมาแล้วนะครับ ของผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ kidhost.com ดอกจัน2เอ้ย semicolon 222นะครับ เข้ามาก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่สิ จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะให้กรอก user and password นะครับ user and password นี้ก็มีอยู่แล้วนะครับ ในรายละเอียดนะครับ กรอกเลยครับ โอเคนะครับ กรอกเสร็จแล้วก็ล็อกอินเลยครับ โอเคนะฮะ จากนั้นนะครับ เราจะทำการสร้างฐานข้อมูลนะครับ เราก็ไปที่ MySQL Management นี่ครับ กดตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นก็กด create new database นะครับ คือสร้างฐานข้อมูลใหม่นะครับ ตรงนี้สมมุติผมจะลงบอร์ดชื่อบอร์ดนะครับ ก็ใส่บอร์ดนะครับ B A R D B O A R D นะครับ password ในที่นี้ผมขอเอาง่ายๆเลยกันครับว่า 1234 นะครับ อีกอันหนึงก็ 1234 นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็ create เลยครับ โอเค ตอนนี้ผมมาได้ database แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้เราไปที่เว็บของเราเลยนะครับ kidhost.com ตัวนี้นะครับ วาง จากนั้นให้เรา slash คำว่า board นะครับ ก็คือที่เราอัพขึ้นไปเมื่อสักครู่นะครับ คราวนี้นะครับ มันก็จะให้เราติดตั้ง ตัวนี้แล้วก็ใส่ชื่อบอร์ดของเราเลยนะครับ ชื่อบอร์ดของเราคืออะไร สมมติ kit host board นะครับ ผมก็ใส่ kit host board ถ้าเกิดสำหรับใครที่ ผมเพิ่งนึกได้ มันจะมีหน้าหนึ่งก่อนหน้านี้ครับ ถ้ามันมีให้ใส่ก็คือใส่ FTP นะครับ เดี๋ยวใส่ตามนี้ ใส่ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ โอเคนะครับ ก็คือถ้าเกิดช่องมันจะมีไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็คือใส่รหัส FTP ตอนแรกเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ตรงช่องล่างสุดตรง path นะครับ เป็น public./html นี่ครับแล้วก็ slash นี่ครับ ตรงนี้ชื่อบอร์ดหรือชื่อโฟลเดอร์ที่เราจะติดตั้งนะครับ เสร็จแล้วกด next แล้วมันก็จะมาสู่หน้านี้นะครับ โอเคนะฮะ ลองทำดูนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่ kiss board ที่ท้องบอร์ดนี้ก็คือชื่อบอร์ดนะครับ ตรงนี้ก็ตำแหน่งของบอร์ดครับผม จากนั้นก็ติ๊ก 4 ช่องเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ localhost username kisshost อันเมื่อกี้นะครับที่เราใช้ก็คือ board อันนี้คือชื่อฐานข้อมูลนะครับ โอเค เราดูได้จากตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ database kisshost host localhost นี่ครับ เห็นนะฮะ password นี่ก็คือที่เราตั้งนะครับ 1 2 3 4 kisshost นี่ก็ใส่ kisshost เข้าไปเลยครับ บอร์ดตรงนี้นะครับ เราดูจากนี้ username database เห็นไหมครับ username database โอเคนะครับ smx table prefix ก็ใส่ smf เลยครับ เสร็จแล้วก็ process ครับ จากนั้นนะครับมันก็จะให้คุณตั้งว่า admin คุณจะตั้ง admin ให้เขาอะไร ผมก็ใส่ admin นะครับ ทีนี้ผมใส่ password เป็น 1234 แล้วกันครับ2 1 2 3 4 ครับ email address ของ admin นะครับ ก็ admin@kidhost.com นะครับ my database password เอ้ย password นะครับ ก็คือ password ของเมื่อสักครู่นะครับ password ของ database ตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็ 1234 นะครับ ใส่เข้าไปเลย finish ครับ โอเคนะครับก็ติ๊ก click here to delete this install file นะครับ กดเลยครับ แล้วก็กดตรงนี้ฮะ เรียบร้อยครับ บอร์ดเราถูกติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว บอกว่าคุณยังไม่ได้ลบไฟล์ install.php ก็ให้เราทำการเข้า FTP นะครับ แล้วก็เข้าไปที่บอร์ดนะครับ ให้เราทำการลบไฟล์ install.php นะครับ ลบทิ้งเลย delete ลบทิ้งเลย เรากลับมาดูที่บอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ F5 ดู มันไม่แจ้งเตือนแล้วเห็นไหมครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่าบอร์ดของเรามันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ เราจะมาทำให้เป็นภาษาไทยกัน ก็ไปที่ Google เลยครับ เหมือนเดิม ไปที่ SMF นะครับ เข้าดาวน์โหลดเหมือนเดิมครับ จากนั้นนะครับไปที่ Language Pack ครับ แล้วก็เลือกไปที่ไทยครับ หาเลื่อนลงมาเลื่อนไปที่ไทยนะครับ ครับผม จากนั้นเลื่อนไปหาคำว่าไทย UTF-8 นะครับ .zip นะฮะ กดแล้วก็โหลดมาเลยนะครับ ทำดาวน์โหลดครับ มาสักครู่นะครับ โอเค แล้วก็เปิดไฟล์เลยนะครับเราจะได้ไฟล์ temp ตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับ ให้เราก็สร้าง ไม่ใช่ ไม่ต้องสร้างก็ได้ครับ จับลากออกมาเลยครับ จับลากมาที่หน้าจอเลยก็ได้ครับ โอเค ตอนนี้ผมจะได้ละ temp นะครับ แล้วก็เปิดไปที่หน้า FTP เหมือนเดิมครับ ในบอร์ดของเรานะครับ เข้าบอร์ดนะครับ แล้วคราวนี้เข้าจับไฟล์เมื่อสักครู่นะครับ temp นี้ฮะ Copy มาวางเลยนะครับ Copy มาวางในบอร์ดเลยนะครับ รออีกสักหน่อยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปที่บอร์ดของเราเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค ไปที่บอร์ดของเรา คราวนี้ไปที่หน้า แอดมิน ครับ แล้วก็เลือกไปที่ Server Setting ครับ ตรงนี้นะครับ English เรียกเป็นไทย UTF-8 นะครับ แล้วก็กด Save ครับ ตอนนี้บอร์ดของเราก็จะเป็นภาษาไทยหมดแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ง่ายไหม นี่แหละครับ เรียบร้อยครับ การติดตั้งบอร์ด SMF มีแค่นี้แหละครับ แล้วพบกันครั้งหน้าในการปรับเปลี่ยนธีม SMF นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ